คูณยังไหลมาเรื่อยๆนะคะทุกคนแต่ว่า เริ่มเงียบแล้วเอ้ยมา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 ปึ๊บสองร้อยสิบหกบาท พัดมาสองร้อยแปดสิบแปด สวยหนึ่งพันแปดสิบบาทนะเพื่อนมาอีกสามร้อยหกสิบ โอ้โห สวยมากสวยมากได้อยู่ได้อยู่ ไปหนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ รอบสุดท้ายละ มามามาคูณสี่สิบสองไปดิสี่ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห ฮัลโหลก็กราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนด้วยนะวันนี้นะก็มาเจอกันอีกแล้วนะกับเกม Lucky Neko นะหรือว่าเกมแมวนรกนั่นเองนะคะเพื่อนๆวันนี้นะทุนมาที่ หนึ่งพัน บาทนะจะซื้อ free spin bet สิบบาทไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบนะคะทุกคนมา เดี๋ยวมาดูกันนะว่าวันนี้เกมแมวนะสามารถทำกำไรให้เราได้หรือเปล่านะเพื่อนๆที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเลยนะเพื่อนๆนะโอเคส่วนเพื่อนที่ติดตามเราไว้อยู่แล้วนะไม่ต้องไปกดติดตามซ้ำนะไม่งั้นมันจะเป็นแบบยกเลิกติดตามนะทุกคนก็กดไลค์ก็พอนะคอมเมนต์ด้วยนะถ้าอยากให้รีวิวเกมอะไรเป็นพิเศษนะก็คอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะจ๊ะ นะอยากให้รีวิวเกมไหนทุนเท่าไหร่ยังไงอะไรยังไงเทคนิคแบบไหนในคอมเมนต์เข้ามาได้เลยคอม คอมเมนต์เข้ามากันได้เลยนะทุกคนนะหรือถ้าแบบไม่อยากคอมเมนต์ก็ทักส่วนตัวเข้าไปในไลน์ได้นะบอกว่าแอดมินอยากให้ทำคลิปนั้นคลิปนี้อะไรเนี่ยก็ทักเข้าไปได้เลยนะแอดมินใจดีมากนะทุกคน นะทักเข้ามาคุยกันได้นะส่วนพวกไหนที่อยากเข้ากลุ่มบรัตไทม์นะหรือว่ากลุ่ม Lucky Time ของเรานั่นเองนะก็ add ไลน์เข้าไปทักหาแอดมินเหมือนเดิมนั่นแหละทักเข้าไปหาแอดมินเลยนะว่าบอกว่าอยากเข้ากลุ่ม ใดๆอะไรยังไงนะก็คุยกับแอดมินได้เลยแอดมินใจดีนะบริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยนะเพื่อนๆก็พูดมากเกินไปแล้วนะซื้อ free spin ไปเจ็ดร้อยห้าสิบเพิ่งจะได้มาสามร้อย ขาดทุนปะเนี่ย น่าจะขาดทุนนะทุกคน ขาดทุนไปสี่ร้อยเลย ไม่ถึงสี่ร้อยหรอก เห็นไหมอย่างที่เห็นเลยนะสามร้อยสามสิบเอ็ดบาทที่เราได้มา มา ปั่นเองเอ้ยหมุนอัตโนมัติไปสักแปดสิบรอบแล้วกันเบ็ดสิบบาทนะคะ ขอดูเชิงเกมนี้หน่อย โอ้โหซูชิ สวย โคตรเงียบอะ ไป คูณไปดิ ปึ๊บ สี่สิบบาท ชึบชึบชึบ โอเค สวย ปึ๊บ ปึ๊บ ไป เก้าบาทนะ โอ้ เดี๋ยวถ้าแบบมันเงียบมากๆนะ เราจะมาซื้อ free spin นะทุกคน แค่ลองปั่นดูนะคะ เอ้ย สวยปึ๊บ สามร้อยแปดสิบหกบาทนะเพื่อน อืม ดอกเมื่อกี้เกือบเต็มแผงเลยนะทุกคน มา เลิกปั่น ซื้อ free spin ไปเลย เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะ มาดิ มีได้ให้มันรู้ไป ไป สตาร์ทไปเลย มา พรึมพรำเพลง สวย ซูชิมา ปึ๊บ แปดสิบสี่บาท ว่ายังไง ปึ๊บ ไปดิ อืม มา วายมา สวยลูก ปึ๊บ สองร้อยหกสิบหกบาท วายมาอีก อื้อหือ วายอยู่ไกลเกินนะ สามร้อยเก้าสิบสองบาทนานเพื่อน แต่เกมนี้นะ คูณโหดจริงทุกคน บางทีคูณเข้าแต่แบบไม่แตกให้เราเลยก็มีนะ มันน่าโมโห สวย ปึ๊บ อื้อหือ ขาดทุนไปประมาณ ยี่สิบเจ็ดบาทนะทุกคน ซื้ออีก เจ็ดร้อยห้าสิบ เหมือนเดิมนะ ต้องได้แหละ ต้องมีสักวัน ต้องมีสักวัน ไปปึ๊บสามสิบสองบาท อือหือ ดูคูณมา คูณมาหนักก็แตกให้บ้างเนาะ โอ้โหพัด สวยหกร้อยสี่สิบบาท เอ้ย ได้อยู่นะ เหลืออีกเจ็ดรอบขอมากกว่านี้ ปึ๊บ มา มา มาลงมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท สวย หนึ่งร้อยสิบบาท ว่ายังไง โอ้โห ซูชิขาดแถว <tsk> ที่สามไปนิดนึงเนาะ ปึ๊บ สองร้อยสี่สิบ มาดี หนึ่งร้อยแปดบาทนะคะ ซูชิ สามร้อยสี่สิบแปดบาทนานเพื่อน ชึบ ว่ายังไง คูณยังไหลมาเรื่อยๆนะคะทุกคน แต่ว่าเริ่มเงียบแล้ว เอ้ย มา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  ปึ๊บ สองร้อยสิบหกบาท พัดมา สองร้อยแปดสิบแปด สวย หนึ่งพันแปดสิบบาทนานเพื่อน มาอีก สามร้อยหกสิบ โอ้โห สวยมาก สวยมาก ได้อยู่ ได้อยู่ ไป หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสี่บาทนะคะ รอบสุดท้ายแล้ว มา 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 คูณ สี่สิบสอง ไปดิ สี่ร้อยยี่สิบบาท โอ้โห มาลูกมา สี่ร้อยยี่สิบนานเพื่อน สามพันหกร้อยเจ็ดสิบบาทนะ ได้กำไรแล้วนะ รอบนี้ก็เดี๋ยวจะเลิกเล่นนะทุกคน หลังจากซื้อไปสองรอบสามรอบนี่ไม่ได้หาอะไรกลับมาเลยนะทุกคนนะ ก็เดี๋ยวจะพอแค่นี้เนาะ ขออนุญาตไปถอนเงินก่อนนะ ถ้าเพื่อนสนใจอยากมาลองเล่นก็คลิกลิงก์ใต้คลิปกันเข้าไปได้เลยนะ ฝากกดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเราด้วย สำหรับวันนี้นะก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนเนาะ บ๊ายบาย